สวัสดีครับแฟนคลับ FC สวัสดีครับน้องสายใย
เออรูปแล้วมันบ่มีหยัง
แอมสวยได้นางเอกออมแอม อย่าเรื่องมากได้ป่ะ
หุบเลย
<laughs> คุมอะไร
โอ้เขาไลฟ์สด
<laughs>
เราระวังคำพูดนะ
เอาได้ขอภาพหนึ่งได้
ครับครับ
ขยับยังไงจะให้เห็นกันหมดเนี่ยฮะ
โอเคอ่ะ
โอเคเห็นแล้วทีนี้มองกล้องนะครับ3
โอเคครับ
2 1โอเค
โอเค ครับงานครับผม งานอะไรครับคุณพี่ครับขออนุญาต
งาน ประชุมใหญ่สามัญประจำปี
อ๋อ
ของสมาคมโฆษกศิลปินไทยอีสานนะครับปีหนึ่งประชุมครั้งหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
แล้วก็เขาเชิญ
ไปทุกที่หรือว่าที่มีที่
ประชุมที่มหาลัยราชภัฏมหาสารคาม
อ๋อครับผม
แล้วก็ ประชุมเสร็จบ่ายสามบ่ายสามแล้ว4 โมงเย็นก็มาเตะฟุตบอลกระชับมิตรระหว่าง
อ่า
สมาคมกับ ผู้สื่อข่าวสารคาม
โอเคโอเคครับผม
แล้วก็เย็น
ครับผม
เริ่ม
ครับ
บันเทิงถึง6 ทุ่ม
ขอบคุณมากครับผมครับครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ครับผม
ขออนุญาตทดสอบ
มาแล้วครับบอสโจ
เพลงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเข้าสู่พิธีการให้อาจารย์ได้กินข้าวกินน้ำกันนะครับ
บรรยากาศ
เดี๋ยวเปิดยังไม่ได้ปล่อยครับอาจารย์แป๊บนึงครับ
มาเจ้านายมาแล้ว สวัสดีครับ
หลบเทสทดสอบว่า
บอสโจ สวัสดีครับ
นะโอเคไหมอาจารย์ครับ
น้องอิงมาแล้วมาแล้ว
นี่คือเพลงนี้นะครับมาฝาก ครูบาอาจารย์นะครับเพลงอาจารย์นำเฉลิมพลมาลคำแล้วกันนะครับขออนุญาตทดสอบเสียงสักสองผลงานเพลงแล้วกันนะครับ หลบเทสทดสอบ
คนติดเลยครับติดแล้วแฟนครับ
หลบเทส หลบเทส ให้มันเหมือนเดิมเป็นสุดที่รักของชายตราบชั่วฟ้าดินมาลายขาดนางเคียงกาย พี่คงสิ้นลม อีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับล่ำที่ อย่าร้องไห้ครับ
หนูเหมือนกันดูตั้งแต่ช่วยประคองเขาตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะเนี่ย เขาจะเป็นพี่เลี้ยงอุ๋งอิ๋ง ตลอดเวลาเลย ดูตลอดติดตามมาตลอดเลย
และเห็น ลำชี
ใกล้ๆนะครับ จากหลาย ๆ จังหวัดด้วยกันนะครับ จากโอ้กาญจนบุรี จากเพชรบุรีอย่างนั้น โอ้ยจากพิษณุโลกเนี่ยนะครับ จากกรุงเทพมหานครนะครับ จากอีสานที่ทุกจังหวัดนะครับ เป็นการประชุมสมาคมที่ มีศักยภาพมากๆนะครับ ที่
บรรยากาศงานครับแฟนคลับ FC ครับ
เราจะประกาศให้ชาวโลกให้รู้ว่า สมาคมโฆษกศิลปินไทยอีสานมันสุดยอดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ <laughs> มีแรงเนอะ <laughs> นะฮะตอนนี้ศิลปินมา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อสร้างความบันเทิงนะครับ หลายท่านด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยปล่อยทีละท่านสองท่านนะครับ แต่อาหารการกินนะครับ เดินไป สั่งไป ชี้ได้เลยนะครับ ว่าอยากจะทานอะไรนะครับ มีหมดนะครับมีเครื่องดื่มอะไรก็พร้อมหมดนะครับ
ไปป่ะ ไปเลยไปเลยไป โอเค
เครื่องดื่มก็สั่งกันตาม
ไป
ก็ทีมงานว่างก็จะมาช่วยกันแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเวทีเล็กเวทีใหญ่ นะครับ พวกผมพร้อมนะครับมื้อนี้น้ำหัวกะทิมาเลยนะครับ บ่สิเป็น นะครับน้องอุ๋งอิงเพชรบันแพงเนาะนะครับ ลูกสาวนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นทางโซเชียลบนว่าบ่ได้เบิ่งนอนบ่หลับ <laughs> เมื่อกี้ หลายๆคนน้องออมแอมเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทำภาพยนตร์ค่ายอ้อน้องสุสายใยเพชรบ้านแพงครับเจ้าของเพลงกอดน้องแน่นๆเนาะช่วงนี้ผมกำลังถ่ายภาพยนตร์ค่ายอ้อนะครับ เป็นหนังอีสานฟอร์มยักษ์นะครับกะ นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ศิลปะอีสานบ้านเฮานะครับ ผมภูมิใจครับที่ได้นำขนบธรรมเนียมศิลปะอีสานบ้านเฮานะครับ ไปถ่ายทอดในรูปแบบของ ภาพยนตร์นะครับ จังในกับฝากทั้งผู้หลักผู้ใหญ่วัฒนธรรมเด้อให้เมืองแย่งนะครับ หนังเรื่องนี้ซอยกัน วันนั้นนะครับบวงสรวงวันแรกนะครับ ท่านชูชาติรัชจันทร์นะครับมือนั้นท่านก็ไปเป็นประธานคือกัน พี่บุญมาพัดดวงก็ไปคือกันนะครับ หนังเรื่องภาพยนตร์คายอ้อนะครับ เป็นการร่วมตัวกันของตัวท็อปๆของวงการหมอลำแล้วก็ศิลปินดารา นักร้อง อินฟลูเอนเซอร์ของอีสานบ้านเฮานะครับ เพื่อจะตีแผ่มุมหนึ่งความเสื่อนะครับ บ่เห็นบ่แมนบ่มีบ่เสือกับยะขวมยะกายค่ายอ้อคำนี้ครูสลาได้มอบให้นะครับ เป็นวลีดีเป็นแคปชั่นของภาพยนตร์ค่ายอ้อนะครับฉายทั่วประเทศนะครับ วันพฤหัสที่ 28 สิงหาคมนะครับ ฝากทุกๆคนนะครับ เมืองแง่งในเด้อคนอีสานเฮาอย่าถึงอย่าปากันครับหักแพงแบ่งปันกันนะครับ เสื้อสันแห้งจะเหม็นสาบดอกกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานหักแพงกันเอาไว้ครับอ่ะเดี๋ยวสิมอบให้เวทีนี้ให้3ศิลปินเฮาเพราะว่ามื้อนี้ครับเรามีคิวแสดงอยู่ที่อำเภอยางตลาดนะครับ หน้าที่ว่าการยางตลาดสอดแจ้งจางปางเลย นะครับ เอาส่งให้ศิลปินเฮาผู้ใดสิลองก่อนหมู่ เอาเลยครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ส่งไม่ให้สลับนะครับ น้องสุสายใยเพชรบ้านแพงครับ เจ้าของผลงานเพลงดีครับ ศิลปินตัวจริงเสียงจริงครับ ตั๋วแฟนว่าจังไดครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
อาสุมาลำแบบพื้นที่บูชา อาสุมาลำแบบพื้นที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเตือนใจ เหนื่อยกายแต่ใจโดนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะเป็นเส้นใจ เส้นทางมันอาจจะดูเส้นใจก็แค่แรงใจของแฟนไม่เลือนลางขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้ไม่สุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองละวัดใจมาเด้อไม่ทางไว้รวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาปอนถึงกันห้องดอกไม้ ให้มาปอนถึงกันห้องดอกไม้ผู้พันได้ก็ให้ได้เงินเหลือใจดอกอยู่เมื่อรวยเสมอให้มีคนนั้นเมื่อไรเราแต่เก่งแรงชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนำหน้าหรือตาให้เจ้าภาพศรัทธาการจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญสักร้อนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานอย่างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเองเด้ รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนดีใจ ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าบ่กินข้าวดอกความมา เด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมหลงคอยหนูยังคง ต้องใจแฟนบ่มีสิ้นนะ เฮ้ เฮ้เฮ้ ยาวไป ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะขอบพระคุณพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะมีความสุขหลายๆในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้เด้อค่ะเด้ออยู่น้ำกันจนสอดแจ้งเด้อแม่เด้อ เสียงประมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือคอยถึงรางวัลที่หนึ่งนะแม่เด้อ
ตามป๋ามด อยู่ยาวลำเพลิน OFFICIAL กดไลค์กดแชร์นะครับ
จุงกะค่ะจุงกะ
สวัสดีค่ะ
แม่ยังจุงกะ
เอากะจุงกะ